حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله.
สหกรณ์อิสลามอิบนูเอาฟ จำกัด ใจป้ำ ใจถึง ใจเกินร้อย แจกทันที พัดลม ตู้เย็น รถจักรยานยนต์ ทีวี โทรศัพท์มือถือไอโฟน สมนาคุณถึงใจ บินฟรี ไปประกอบพิธีอุมเราะห์ที่เมืองมักกะห์ประเทศซาอุดิอารเบีย แจกยาวๆ สมนาคุณทันที เพียงแค่ฝากเงิน หุ้นหรือมุฎอรอบะห์ที่สหกรณ์อิสลามอิบนูเอาฟ จำกัด วันนี้จนถึงวันที่ 7 กันยายน 2559 ฮาลาลมาตรฐาน โปร่งใส เงื่อนไขเป็นไปตามที่สหกรณ์กำหนด อย่าลืมแจกจริงๆ แจกยาวๆ เพียงแค่ฝากเงิน หุ้นหรือมุฎอรอบะห์ที่สหกรณ์อิสลามอิบนูเอาฟ วันนี้จนถึงวันที่ 7 กันยายน 2559 สอบถามโทร 074799003 ต่อ 21
وسلم يا الله على محمد رسول الله.